ทะเยอทะยานอย่างยิ่ง ซึ่งสอดคล้องกับเป้าหมายของรัฐบาลนี้ ใน สี่ เดือนนี้แม้ว่ารัฐบาลนี้จะมีอายุสั้นตามประกาศของท่านนายกรัฐมนตรี คือมีระยะเวลาแค่ สี่ เดือน แต่ว่ารัฐบาลมีนโยบายเร่งด่วนหลายเรื่อง และหนึ่งใน เรื่องที่รัฐบาลให้ความสำคัญมาก ไม่แพ้เรื่องอื่นก็คือการสร้างรัฐบาลดิจิทัลเพื่อประชาชนให้สำเร็จให้ได้ เพราะนี่ไม่ใช่เป็นแค่เรื่องของเทคโนโลยี แต่นี่คือการออกแบบอนาคตของประเทศ เป็นอนาคตของพี่น้องประชาชนทุกคน จะสามารถที่จะเข้าถึงบริการของรัฐได้อย่างสะดวกรวดเร็ว และที่สำคัญคือต้องปลอดภัย ไม่จำเป็นต้องถือเอกสารมากมาย และไม่ต้องต่อคิว ไม่ต้องวิ่งไปหลายๆที่ และไม่ต้องกลัวว่าข้อมูลส่วนตัวจะรั่วไหลอีกต่อไป ที่สำคัญการทำงานของรัฐบาลจะต้องโปร่งใส ตรวจสอบได้ด้วยปลายนิ้วของพี่น้องประชาชน รัฐบาลกำหนดแนวทางไว้ชัดเจนครับว่าในการพัฒนารัฐบาลดิจิทัลนั้นจะต้องเป็น Digital by Design คือออกแบบทุกบริการของรัฐ โดยตั้งต้นจากความต้องการของพี่น้องประชาชน ถ้าเป็นภาษาแบบเอกชนก็เรียกว่า customer customer centric คือคิดโดยมีลูกค้าเป็นศูนย์กลาง ยึดความสะดวกความพอใจของลูกค้าเป็นสำคัญ พอมาเป็นภาครัฐ เราก็เปลี่ยนจากคำว่าลูกค้าเป็นประชาชน เรียกว่าลูกค้าเป็น วี ไอ พี พี่น้องประชาชนก็จะต้องเป็น วี วี ไอ พี ครับ ในขณะเดียวกัน นอกจากเรื่องการให้บริการแล้ว เราก็กำลังยกระดับ Open Government เพื่อความโปร่งใสให้พี่น้องประชาชนสามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลของรัฐได้จริง ตรวจสอบได้จริง และมีส่วนร่วมในการสะท้อนความคิดเห็นต่อการทำงานของรัฐได้อย่างเป็นระบบ เพราะความโปร่งใสคือรากฐานของความเชื่อมั่น เราจะไม่ยอมให้ระบบราชการกลายเป็นกำแพงกั้นระหว่างรัฐกับพี่น้องประชาชนอีกต่อไป ตอนนี้รัฐบาลกำลังเดินหน้า สาม นโยบายสำคัญครับ ที่จะเปลี่ยนโฉมการบริการของรัฐอย่างเป็นรูปธรรม เรื่องที่หนึ่งคือ Single Portal All Service จากแอปที่ขณะนี้ดำเนินการอยู่แล้วก็คือแอปทางรัฐ ที่เมื่อสักครู่นี้ทางท่านผอ.ก็ได้บอกไปแล้วว่ามีพี่น้องประชาชนกว่า สามสิบสาม ล้านคนที่ได้ใช้งานแล้ว และเชื่อมต่อกับบริการภาครัฐกว่า สี่ร้อย หกสิบห้า รายการ เรากำลังพัฒนาให้เป็นซูเปอร์แอปที่เรียกว่าทางรัฐ แอปเดียวที่รวมบริการทุกอย่างของภาครัฐเอาไว้ รวมถึงจะไปรวมบริการทุกอย่างของภาคเอกชนด้วย ทั้งนี้สำหรับพี่น้องประชาชนและก็ในภาคธุรกิจที่มีระบบอยู่แล้วก็คือ Biz Portal พร้อมเพิ่มการเข้าถึงบริการผ่านเว็บไซต์ และกำลังทยอยเพิ่มบริการดิจิทัลภาครัฐที่สำคัญอีกกว่า สองพัน บริการ เพื่อให้พี่น้องประชาชนไม่ต้องติดตั้งแอปพลิเคชันเป็นจำนวนมากเอาไว้ในโทรศัพท์มือถือ เพื่อลดความซ้ำซ้อน รวมทั้งจะแก้ไขปัญหาเรื่องที่พี่น้องประชาชนต้องยื่นสำเนาเอกสารทุกครั้งที่ติดต่อราชการ ที่ยังเป็นปัญหามาอย่างยาวนานและก็คงจะเป็นปัญหาต่อไป ชาวบ้านต้องถามทุกทีว่าทำไมมีบัตรประชาชนแล้วเนี่ยยังต้องมาขอทะเบียนบ้านทั้งที่ในระบบก็มีอยู่แล้ว ปัญหาเหล่านี้เนี่ยเป็นปัญหาที่รำคาญใจพี่น้องประชาชนมาโดยตลอด และผมเชื่อว่าถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็ยังคงจะเป็นปัญหารำคาญใจให้กับพี่น้องประชาชนต่อไป ซึ่งปัญหานี้ควรที่จะต้องจบลงที่รัฐบาลนี้ แน่นอนครับว่าในความพยายามเหล่านี้รัฐบาลก็จะให้ความสำคัญในเรื่องของความปลอดภัยปลอดภัยของข้อมูลของพี่น้องประชาชนด้วย เราจึงมีการพัฒนาระบบ Digital ไอ ดี สำหรับใช้ในการยืนยันตัวตนอย่างรัดกุมด้วย เรื่องที่สองที่จะต้องเกิดขึ้นก็คือ One Data Once Only ง่ายๆก็คือให้ข้อมูลครั้งเดียวและจบ ประชาชนไม่ต้องกรอกข้อมูลเดิมซ้ำไปซ้ำมาและไม่ต้องขอสำเนาถูกต้องซ้ำๆอีกต่อไป เพราะทุกหน่วยงานภาครัฐจะเชื่อมข้อมูลผ่านระบบ Government Data Exchange หรือ เอ่อ จี ดี เอ็กซ์ เรื่องที่สามนะครับที่เราจะทำก็คือ Safe from Leaks Secure from Leaks ก็คือการกำจัดความเสี่ยงเรื่องการรั่วไหลของข้อมูลโดยรัฐบาลจะยกระดับความปลอดภัยไซเบอร์ด้วย Cloud First Policy เพื่อให้ข้อมูลของพี่น้องประชาชนทุกคนได้รับการปกป้องอย่างดีที่สุด ซึ่งอันนี้ถือเป็นส่วนหนึ่งของความมั่นคงของประเทศด้วย ทั้งสามนโยบายนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคหรือความทันสมัยทางเทคโนโลยี แต่ผมถือว่าเป็นการเปลี่ยนวัฒนธรรมการทำงานของภาครัฐของไทย จากระบบที่แยกส่วนสู่ระบบที่เชื่อมโยง จากบริการที่อยู่บนโต๊ะราชการสู่บริการที่อยู่ในมือของพี่น้องประชาชน นอกจากนี้รัฐยังมีความมุ่งมั่นที่จะใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อบริหารจัดการวิกฤต ภัยพิบัติ ไม่ว่าจะเป็นภัยแล้งหรือภัยน้ำท่วมหรือแม้กระทั่ง พี เอ็ม สองจุดห้า โดยเรากำลังพัฒนาแพลตฟอร์มกลางที่บริหารจัดการเหตุฉุกเฉินแบบครบวงจร คือมีทั้งระบบแจ้งเตือน ระบบลงทะเบียนอาสาสมัคร รับแจ้งเหตุความเดือดร้อน และแม้กระทั่งการโอนเงินช่วยเหลือเยียวยาได้ทันท่วงที ทั้งหมดนี้จะถูกรวมไว้ในซูเปอร์แอปที่เรียกว่าทางรัฐ เช่นเดียวกับบริการอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการขอสวัสดิการ การจดทะเบียนธุรกิจ การชำระภาษีต่างๆ เหล่านี้ก็จะต้องถูกรวมเอาไว้ในซูเปอร์แอปทางรัฐด้วยเช่นกัน นี่คือหัวใจของแผนพัฒนาระบบดิจิทัลของประเทศไทย ประชาชนจะต้องได้รับความสะดวกมั่นใจเป็นการบริการที่เข้าถึงได้สำหรับพี่น้องประชาชนทุกคน ผมขอแสดงความชื่นชมสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลหรือ DGA และทุกหน่วยงานที่ร่วมกันผลักดันและพัฒนาบริการดิจิทัลภาครัฐจนเกิดเป็นรูปธรรม และทำให้